สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบ กับผมนะครับใน Channel นะครับ Smart and Clean Energy นะครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ Inverter Off Grid High Volt นะครับ Hybrid ขนาด หก เค นะครับของ Lux Power ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้นะครับของเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ พร้อมทำการจัดส่ง ทีนี้เรามาดูกันว่า Inverter ตัวนี้นะครับ Off Grid Hybrid ขนาด หก กิโลวัตต์ มีความสามารถพิเศษอย่างไรบ้าง เมื่อเทียบกับ Inverter Hybrid Off Grid รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆกันก่อนเลยว่า ความสามารถของ Inverter ตัวนี้นะครับ ตัว Lux Power ตัวนี้เนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้าง นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Inverter แบบ Off Grid นั่นหมายความว่าเรา จะ ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีการ ใช้ อินเวอร์เตอร์ที่เป็นแบบไฟย้อนเข้ากับตัวการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นระบบ Off Grid จะไม่ได้มีการย้อนนะครับ ไม่ต้องขออนุญาตเนาะ เป็น Off Grid อย่างที่สองเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หลายท่านบอก เป็น Off Grid แสดงว่าต้องมีแบตเตอรี่หรือเปล่า คำตอบคือ Off Grid รุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ก็ได้ เราสามารถที่จะทำงานได้โดย การผสมไฟนะครับ ผสมไฟระหว่างแผงโซลาร์เซลล์กับ ไฟจากการไฟฟ้านะครับ ในกรณีที่เช้ามาแดดเริ่มมาอ่อนๆนะครับ ก็จะช่วย ผสมไฟกับตัวไฟหลักคือจากการไฟฟ้า จนช่วงกลางวันแดดแรง นะครับ ผลิตไฟได้เยอะก็จะตัด การดึงไฟจากการไฟฟ้า ออกไป อัตโนมัติเลยนะครับ พอเวลาผ่านไปช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ แดดเริ่มหมด ตัวนี้ก็ค่อยๆดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาใช้มากขึ้นจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็นการบายพาส นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัฏจักรของการทำงานในแต่ละวันนะครับ ช่วงเช้าและช่วง เย็นที่มีการ ผสมไฟกับตัวโซลาร์เซลล์ทุกอย่างจะ มีการปรับเปลี่ยนไปอย่างอัตโนมัติและ smooth smooth ที่ว่านี้คือการสลับไฟหรือการผสมไฟนั้น แทบจะไม่รู้สึกเลย ความว่ารู้สึกหมายความว่าเราจะไม่เห็นเลยว่าหลอดไฟเรานั้นมีการกระพริบ นะครับเพราะในตัวนี้เนี่ยเรามีฟังก์ชันระบบ การผสมไฟและสลับไฟ นะครับ ได้อย่างรวดเร็วนะครับได้อย่างรวดเร็ว นะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่ แต่อนาคตคุณมีแบตคุณเอาแบตเตอรี่มาต่อทีหลังได้ นะครับมาต่อทีหลังได้เลย นะครับ อินเวอร์เตอร์รองรับเป็น off-grid อยู่แล้วนะครับเริ่มต้น ยังไม่อยากลงทุนแบตใช้แบบไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้ นะครับ นี่คือความสามารถหลักของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ถัดไปเลยนะครับ ในกรณีที่ไฟฟ้าดับ หรือไฟฟ้าตก เนื่องจากตัวนี้เป็นระบบ off-grid เพราะฉะนั้นนะครับเรายังสามารถใช้ไฟได้ อย่างต่อเนื่องไม่มีการดับไปพร้อมกับระบบไฟจากการไฟฟ้า นะครับถ้าเป็นช่วงกลางวันไฟดับ เราก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ นะครับใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนถ้าเรามีแบตเตอรี่เก็บสำรองไฟไว้ในช่วงกลางวัน เราก็สามารถใช้ไฟจากพลังงานแบตเตอรี่ เพื่อหล่อเลี้ยงหลอดไฟปั๊มน้ำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับบ้านได้แม้ไฟจะดับ นี่คือ ข้อเด่นของระบบ off-grid นะครับ ไฟการไฟฟ้าดับแต่เรายังใช้ไฟได้อยู่ครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ มีแอปพลิเคชันรองรับนะครับที่สามารถที่จะมอนิเตอร์การทำงาน ผ่านมือถือ ไม่ว่าเราเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ สามารถที่จะดูมอนิเตอร์การทำงานแบบ real time นะครับ ย้ำว่า real time เลย ตัวนี้ นอกจากดูแล้วเรายังควบคุมได้ด้วย ถามว่าทำไมเราต้องควบคุมบางครั้งนะครับเรารู้สึกว่า แดดนะครับเราไม่อยู่บ้านเนาะหลายวัน แดดแรงแล้วไม่มีการใช้งาน เราสามารถปรับค่าการชาร์จ ให้น้อยลงได้นะครับ เป็นต้นนะครับนี่คือประโยชน์ของการที่เราสามารถที่จะ ไม่ใช่แค่มอนิเตอร์ดูจากแอปมือถือ แต่ยังควบคุมปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์ได้ที่เราต้องการเช่น การชาร์จไฟ ปริมาณการชาร์จไฟต่างๆนะครับ ถัดไปนะครับตัวนี้นะครับสามารถ ที่จะใช้กับแอร์นะครับ เก้าพัน บี ที ยู หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู หรือ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ที่เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ได้นะครับ เพราะตัวนี้สเปคคือ หก กิโลวัตต์นะครับ หก กิโลวัตต์ แต่ถ้าเราใช้ Air Inverter ขนาดเล็ก นั่นหมายความว่าเราใช้ Air ได้ สอง ตัวพร้อมกันเลยนะครับ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู Inverter เปิดไปเลยครับ สอง ตัวสบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับมีรองรับ Channel ครับ สอง สตริงแยกนะครับ เป็น พี วี หนึ่ง และ พี วี สอง นะครับ ทำให้ประโยชน์ของการต่อ สอง สตริงแยกคือเหมาะกับสถานที่ที่มีเงาบัง เช่นเราวางสตริงที่หนึ่งไว้ฝั่งตะวันออก สามารถผลิตไฟได้ตั้งแต่เช้า พอช่วงสายๆ ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย เราก็ใช้สตริงที่สองที่อยู่ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอื่นที่ไม่ใช่ตะวันออก เพื่อทำไฟ ทำให้เราใช้ประสิทธิภาพจากแสงแดดได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ นี่คือข้อเด่นของการใส่ได้ สอง สตริงแบบ สอง พี วี แยกนะครับ ตัวนี้ยังสามารถที่จะตั้งค่าการชาร์จได้จากไฟ เอ ซี ถามว่าทำไมเราต้องบางครั้งต้องมีการชาร์จไฟจากไฟ เอ ซี เข้าไปในแบตเตอรี่นะครับ ในกรณีที่เราใช้แบตเตอรี่ ให้เราจินตนาการอย่างนี้ครับ บางครั้งเรารู้สึกว่าเราเจอพายุฝนเข้านะครับ ไม่มีแดด แล้วเรากลัวว่าบ้านเรานั้นไฟดับบ่อยนะครับ เราสามารถที่จะใช้โอกาสที่เรามีไฟการไฟฟ้าอยู่นั้น และมีแบตเตอรี่ ให้การไฟฟ้านั้นชาร์จลงแบตเก็บไว้ backup ไว้ครับ เพราะเราไม่รู้ว่ากลางคืน ฝนตกหนักพายุเข้า ไฟจะดับหรือเปล่า ถ้าเราชาร์จเก็บในแบตปุ๊บ ถึงจะไฟดับกลางคืน เราสามารถที่จะดึงพลังงานจากแบตเตอรี่มา run อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ปล่อยไฟใช้งานได้ปกติ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าในบางครั้งเราต้องใช้ฟังก์ชันเอาไฟการไฟฟ้านั้นชาร์จลงแบตเตอรี่พอประมาณนะครับ พอประมาณเพื่อ backup ในกรณีไฟดับนะครับ ตัวนี้ความสามารถอีกตัวหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราใช้กับแบตเตอรี่ หลายท่านเคยเจอปัญหาว่า บี เอ็ม เอส ของแบตเตอรี่นั้นมีการตัดนะครับ พอตัดปุ๊บทำให้ อินเวอร์เตอร์มองไม่เห็นพลังงานจากแบตเตอรี่เข้ามานะครับ เพราะ บี เอ็ม เอส ตัดไปแล้ว ถ้าตัวเราอยู่บ้านเราก็สามารถมา reset บี เอ็ม เอส ได้ แต่ถ้าเราไม่อยู่บ้านล่ะครับ เราอยู่ข้างนอกนะครับ เช้ามา บี เอ็ม เอส ตัดไปแล้วตั้งแต่กลางคืน ตัวนี้พอเริ่มมีไฟตอนเช้า ระบบจะทำการปลุกแบตเตอรี่หรือกระตุ้น บี เอ็ม เอส เพื่อทำให้แบตนั้นฟื้นกลับมานะครับ ให้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้มองเห็นพลังงานจากแบตเตอรี่เข้ามา เพื่อจะเอาโซลาร์เซลล์นั้นชาร์จกลับไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว บี เอ็ม เอส ตัดเพราะว่าโวลต์ของแบตลิเธียมเป็นต้นต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้ใน บี เอ็ม เอส เพราะงั้น บี เอ็ม เอส จะต้องมีการตัดนะครับ ระบบเพื่อ save แบตเตอรี่นะครับ และ save อินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะงั้นตัวนี้มีฟังก์ชันปลุกแบตอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกว่า Wake up Battery นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ออกแบบเรื่องระบบระบายความร้อนได้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีพัดลมดูดอากาศร้อนนะครับ โทษทีฮะ ดูดอากาศเย็นจากข้างนอก เข้าไปไล่อากาศร้อนที่อยู่ข้างในนั้น แล้วถูกพัดลมตัวบนนั้นเป่าออกนะครับ ตามหลักธรรมชาติของอากาศนั้นนะครับ อากาศร้อนจะเคลื่อนที่สู่ที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบพัดลมตัวนี้รุ่นนี้ถือว่าเหมาะสมมากนะครับ ช่วยระบายความร้อนได้อย่างดี รวมถึงพัดลมตัวนี้ทำงานได้ค่อนข้างเงียบมากนะครับ ค่อนข้างเงียบมากๆเลยนะครับ หากเราจำเป็นต้องติดตั้งแบตเตอรี่ตัวนี้ไว้ในบ้านนะครับ เสียงรบกวนอย่างเช่นห้องโถงด้านล่าง ก็จะไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้พัดลมเงียบและมีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยม ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับประกัน สอง ปี ศูนย์ไทยเรานะครับ จากศูนย์ไทยเลยนะครับ จาก แอล วี Topsun นะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ จากการผลิตของผู้ผลิตนะครับ สามารถส่งซ่อมได้ในศูนย์ไทยครับ ประกัน สอง ปี และที่สำคัญนะครับ หากใครที่ซื้ออินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ไปจากทางผมนะครับ ผมจะสอนการใช้งานติดตั้งแอปพลิเคชันทุกอย่างเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุด ว่าตัวนี้ลูกเล่นฟังก์ชันเยอะมากนะครับ ค่อนข้างฉลาดมากนะครับ ผมจะสอนและ support ให้นะครับ ในการใช้งานให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ หลายท่านก็คงจะชอบอินเวอร์เตอร์ตัวนี้กันอยู่แล้วนะครับ หากใครสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะฮะ สอบถามผมมาได้ ผมยินดีให้คำปรึกษา นะครับ ได้ตลอดเวลานะครับ มีคำถามสอบถามมาได้นะครับ แล้วหลังจากนี้ผมจะมาอธิบายฟังก์ชัน ทีละตัวทีละตัวของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ว่ามันฉลาดอัจฉริยะอย่างไร นะครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ผมหวังว่า วิดีโอนี้จะให้ทุกท่านเห็นว่า Inverter Off Grid ตัวนี้นั้น มีข้อเด่น อย่างไร เมื่อเทียบกับ Inverter Off Grid ในอดีต ครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับช่อง Smart and Clean Energy กับผมชัยสิทธิ์นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ